สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Channel Tid-Gunpla ครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ จะมารีวิวนี่เลยครับ M.S.G นะครับ หมายเลข 9 นะครับ ก็จะเป็น part เสริมของทาง Kotobukiya นะฮะ ก็จะเป็นในรูปแบบของสว่าน 3 แบบนะครับผม จะเป็นเบอร์ 9 ของ ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะHeavy Weapon นะฮะ อยู่ในเซตของ Heavy Weapon ตัวนี้ก็จะเป็น ด้านหลังนะฮะ ก็จะมีสว่านมาให้ ทั้งหมด 3 แบบเลย ตามหน้าซองนะฮะ ราคาก็อยู่ที่ ไหนราคา นี่ครับ ราคาอยู่ตรงนี้ 900 เยน ราคา 900 เยน โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่าครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแพ็กเกจที่ให้มานะฮะ โอเค ก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ ก็จะมีแผงทั้งหมด 1 2 3 แผง แล้วก็ PC อีก 1 แผงนะครับ ขั้นตอนที่ประกอบ นี่ ถ้าต่อกับตัว frame arm ก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะฮะ จริงๆชุดนี้ก็จะมี ตัวมอเตอร์นะฮะ มาให้ด้วย ก็จะเป็นตัว unit เขาจะเรียกว่า gimmick unit นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกอันหนึ่ง โอเค 3 แผงนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนี่นะฮะ PC 1 แผง ทั้งหมด 4 แผงนะฮะ รวม PC แล้วก็จะมี แผง A นี่ครับ แผง A แล้วก็ แผง B นี่แผง B ก่อนแล้วกัน แผง B แผง B คือแผงนี้ นี่ครับ แผง B แล้วก็แผง C ครับ แผง C ก็จะประกอบไปด้วยสว่าน2แบบ แบบแหลมแล้วก็ แบบที่เป็นเหมือนดอกบัว ซ้อนกัน3อัน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลอง เริ่ม ประกอบกันเลยครับ
The silence calls to me from the treetops of this world. A balance, feeling free. I'm a part of this place of love.
And I know it cannot last, but at last I can finally breathe. And I know it cannot last, but at last I can finally see. I'm feeling like love tonight. There's no stopping what I feel inside. So throw your cares away, 'cause baby, I am here to stay. I'm feeling like love tonight. There's no stopping what I feel inside. So throw your cares away, 'cause baby, I am here to stay. I'm floating away with you in the backseat of my car. We're timeless.
เอาละครับก็เสร็จสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Heavy Weapon นะฮะหมายเลข 9 นะครับผม ที่เป็นสว่าน 3 แบบ ก็ วิธีใส่ก็ง่ายๆครับ มันจะมีร่องของมันอยู่นะฮะร่อง แล้วเราก็หาร่องตรงนี้ ประกบเข้าไปเพื่อที่เราจะเปลี่ยน ตัวดริลนะฮะได้ทั้ง 3 แบบ นี่นะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะ แต่ จะตอนต่อเนี่ยจะเห็นว่าข้างในเนี่ยมันกลวงนะ มันไม่สามารถหมุนได้ด้วยตัวของมันเองนะครับ ทีนี้ยังไงล่ะ มันก็เลย มีชุดนี้ออกมาอีกครับ อย่างที่บอกไว้เมื่อตอนต้นคลิปนะฮะ นี่ก็คือ gimmick unit นะฮะ หมายเลข1 ซึ่งก็คือตัวมอเตอร์นั่นเอง ซึ่งก็จะสามารถทำให้เจ้า drill พวกนี้เนี่ย หมุนได้โดยที่ เราไม่ต้องมาใช้มือหมุนแบบนี้นะ โอเค แกะถุงกันเลยดีกว่าครับ ตัวนี้เดี๋ยวขอบอกก่อนว่ามันจะ 1,200 เยนนะฮะ โอเค ผมว่ามันก็หาซื้อยากอยู่หรอก เพราะว่าอันนี้ก็สั่งมาจากทาง ของ Kotobukiya เองเลยนะฮะ ตัวแพ็กเกจกล่องก็จะมี รายละเอียดมาให้นะครับ แล้วก็ ใช้ถ่านแบบกระดุมนะฮะ 3 เม็ด นี่ วิธีใส่ อันนี้เป็น สวิตช์เปิดปิด นะครับ ถึงจะเป็นภาษาญี่ปุ่นก็เข้าใจได้ง่ายนะ เราไม่ต้องใช้ความรู้อะไรมาก เดี๋ยวเราก็จะมาต่อแบบ อย่างนี้ง่ายๆ มันไม่มีคู่มือฮะ โอเค นี่ครับกล่องก็จะมา เป็น พลาสติก2ชั้นนะฮะ เปิดขึ้นมา ข้างในก็จะประกอบไปด้วยตัวมอเตอร์นะฮะ โอเค แล้วก็ ตัวสายไฟที่ต่อกับตัว สว่านมั้ง อีกทีหนึ่งนี่ โอเค แล้วก็1แผงสำหรับเป็นด้ามจับ แล้วก็ตัว ที่จะใส่กระดอกสว่านที่มีให้อีก2แบบ โอเค เดี๋ยวขอเวลาประกอบสักครู่ครับ หลังจากที่แกะมาดูแล้วนะครับ เขาไม่ได้แถม ถ่านมาให้นะ เราก็ ซื้อเอง นะครับ ไม่กี่บาทหรอก ตัวนี้เราก็ใส่ไปเลยปึ๊บ เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็จะมี ด้ามจับอีกอันนึง ซึ่งเขาจะมาให้ เราใส่เพิ่ม ตัวด้ามจับ นี่นะครับ แล้วก็ต่อด้วย นี่นะครับ ตัววงจรเสียบเข้าไปที่ตรงนี้เลย ทีนี้ก็ได้ตัวมอเตอร์ละ ทีนี้เดี๋ยวเรามาแกะ ตัวนี้ออกครับ เพื่อที่จะใส่มอเตอร์เข้าไปข้างใน ขอเวลาสักครู่นะครับ เมื่อเราแกะตัวที่เป็นประกอบสว่านของเราเมื่อกี้นะ เราก็จะได้ตัวนี้นะฮะ ที่จะมาประกบคู่กันพอดี เราก็ใส่ตัวนี้ไปเลยครับ เพื่อที่จะเป็นเฟืองของมันในอนาคต ใส่เข้าไปเลย โอเค แน่นมาก นี่นะ ก็ทำให้สายไฟมันมาอยู่ข้างนอก ขอเวลาใส่สักครู่หนึ่ง โอเคครับ ใส่ให้ได้สายประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ประกบ ตรงนี้เข้าไปเพื่อให้สายมันมีช่องเว้นช่องว่างให้สายไฟมันออกมาข้างนอกนี้ครับ แล้วเราก็ประกบเข้าไปเลยครับ เมื่อประกอบเข้านะครับ ก็จะได้แบบนี้นะฮะ เราก็ ประกบตัวนี้เข้าไปอีกทีหนึ่ง นะฮะ เราก็ได้ชุดมอเตอร์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ดริลดูแล้วกัน นี่นะฮะ สวิตช์อยู่ตรงนี้นะฮะ โอ้โห หมุนไม่เกรงใจเลย สนุกไปอีกแบบนึงนะฮะ ลองมาเปลี่ยน อีกหัวนึง โอ้โห มันสนุกดีจริงๆ หมุนเร็วไปหรือเปล่าเนี่ย หมุนเร็วจนมองไม่ทันเลยนะ หรือว่าถ่านมันแรงไป เห็นไหมฮะ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวจะมีรีวิวอีกทีต่อท้ายคลิปนะฮะ จะเป็นคลิปที่ผม นำมาจากของทาง Official ของทางโคโตนะฮะว่า ตัวมอเตอร์เนี้ยนำไปใช้ทำอะไรแบบอื่นได้บ้าง ขอบคุณนะครับที่ติดตามครับ ถ้าชอบนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะฮะ อย่าลืมส่งคลิปนี้ให้เพื่อนคุณดูด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ มีต่อท้ายคลิปนะ อย่าลืมดูนะ